สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกคนทุกคน วันนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ 20 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับไม่เช็คราคางัวอยู่ที่ตลาดบ้านคำเตยตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเนาะ บรรยากาศภายในตลาดครับผม งัวเขาว่าหนาตาแน่อยู่เนาะครับเนาะ ที่ถามเบิ้งอันนี้ก่อนนะครับผมงัวสาวนะครับเนาะ ที่มันงัวสาวอยู่ครับเนี่ย สีแดงเข้มดีอยู่ครับงัวสาวแม่นี่ ได้ทับใบแล้วบ่เนาะในห้อยนี่
บ่ครับ
งัวสาวเนาะ
งัวสาวยังน้อยๆอยู่เด้เขียวบ่คันมี
งัวสาวสำน้อยนะท่าน ยังบ่ทันได้แขวอยู่นะครับเด้อ สาเหตุที่เพิ่นวันสม ออกสไตล์บางวันไทยแย่เขา เขาบี้เขารุนธรรมชาติเลยครับเด้อ ดึงคอดึงท้องหลายดีหนาดีเนาะครับเนาะ แข้งขาก็เขาอยู่เล็กอยู่เท่างามดี ดึงคอดึงท้องหลายดีนะครับเด้อ ความสูงอยู่ที่140เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็140มีอยู่ครับผม แต่ว่ายังงัวสาวซ้ำน้อยความใหญ่ความยาวความสูงยังสิมีให้เห็นอีกหลายอยู่เนาะครับเนาะ ราคาหลายปานใดก่อนในห้อยนี่
ว่าได้49,500ครับ
อยากได้49,500ว่าท่านในห้อยเพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะ ในด้านราคานี่ต่อรองได้คือเก่า ต่อรองได้คือเก่าในห้อยว่า นั่นนะครับเนาะ เอามาจากตัวครับในห้อยมันนี่
สองครับ
ตัวใดครับตัวนึงโอ้นี่บอกครับหลายปานใดครับแม่นี่
ตัวนั้นว่าได้33
สาวน้อยคือกันนะครับเนาะเรื่องคอเรื่องท้องหลายนะครับเนาะ ของในห้อยเจ้านี่เรื่องคอเน้นเรื่องคอเรื่องท้องหลายเนาะครับเนาะ
มันลูกผม
นี่ครับ
เสียกับอะไรมึงเสียแน่เสียแน่
นี่ขอเบอร์ในห้อยมันให้นะครับเนาะยังต่อรองเอา คิดว่าจะได้ก็ต่อรองเอาเนาะครับเนาะเอา เมื่อสาวทั้งสองครับเบอร์มาเนี่ยครับในห้อย
065
065
295
295
9047ครับ
9047ครับผม สองสาวนี่นะครับเนาะของในห้อยกัน อันนี้เมื่อเบิ่งแม่ลูก ทรงลูกดีๆเนาะครับเนาะ แดงๆเข้มๆในห้อยมันถือเสียกอยู่พอดีครับเนี่ย ก็สีลูกแรกลูกแรกว่าในห้อยเนี่ย
ลูกแรกครับลูกแรก
ครับผมราคาอะไรเป็นไงนะครับแม่ลูกคมเนี่ย
55,000
อยากได้55,000เนาะครับเนาะ ในห้อยมันเปิดไว้55,000โอ้นะครับความแดงของลูกคน แดงเลือกกินเลือกใส่ ก้มแดงก้มเข้มนี่อยู่ในตลาดนี่ก็นี่แหละครับแม่ลูกคมนี่ได้การนะครับเนาะ แม่เพิ่นส่งลูกดีครับ ในด้านเจ็ดสีนี่เลือกินและใส่เลยนะครับเนาะ แม่ลูกคมนี่นะครับเนาะ พอพันธุ์เพิ่นตัวใดในห้อยลูกมันคือแดงดีแท้
โอ้ยจังว่าเด้อบ้านนี่ผมบ่ถามเขา ว่ามันเป็นจะเอาซื้อรถ
อ๋อ เอา
เสียมันกัดผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยง
ในห้อยมาจะคมครับมื้อนี้
มาคมเดียวนี่ละ
มาคมเดียวนะครับเนาะ อ๋อหมดตัวนั้นหมดตัวนี้ครับ อ๋อ
ฮะ
แม่เพิ่นความสูงละอยู่ใน140บวกขึ้นไปนะครับเนาะแม่เพิ่นนะครับเนาะงัวลูกแรกครับผม เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่อยู่ครับเนี่ยเอาเบอร์มานะครับในห้อย
086
086
152
152
52
52
62
62
มันถือกระปูดอก มีดอก
เพิ่นมักอยู่ได้จังทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าแจกใจลูกดีนะนี่ก็เป็นเจ้าไปเลี้ยงเป็นตาเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ อยู่ประจักษ์เห็นกับ ตานี่แหละครับผมทรงลูกดีเฮ้ยบ่ดี นี่นะครับ
ไปกินนมไปกินนมเหมือนกิน
ให้สาวสำน้อยก่อน เบิ่งแม่ลูกมาเบิ่งสาวสำน้อยก่อนครับ สาวสำน้อยหลายปานใดนะครับเนี่ยราคาเพิ่น
22
อยากได้22,000นะครับเนาะ คมนั่นๆของเจ้าบ่
แม่น
แม่นอยู่คมนั่นหลายปานใดเนาะครับ
32
คมนี่อยากได้32นี่นะครับนะ32,000แม่ลูกลูกผู้ครับ ในห้อยเพิ่นเอามาสองคมเอ้ยคมมาสามตัวหนึ่งคมนะครับเนาะ นี่ครับแม่ลูกลูกผู้ ตัวนี้สาวสำน้อยครับผม โอ้ลึงคอลึงท้องหลายเด้อนะครับเด้อ เจ็ดสีแดงดีทั้งหักเมื่อสาวหน่อยแม่นี่
แก้วมันเป็นอย่างนี้อีก บ่เคยออก
แม่ลูกลูกผู้ ความสูงแม่คนก็136อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเนาะ136 137ในเกณฑ์นี้ครับผมตัวแม่คน เป็นงัวลูกแรกความนะครับเนาะ เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลอยู่ครับเนี่ย งัวแม่ลูกคมเนี่ย
32
ออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขา
32
เพิ่นมักจะได้ เขาคอกเอาไปเลี้ยง ต้อยก็ได้การนะครับเนาะ ทั้งงัวแม่ลูกทั้งงัวสาวนะครับเนาะ อ๋อในห้อยมีเบอร์โทรบ่ครับฝากเบอร์ บ้านอยู่ไสบ่ครับบ้านในห้อย
เป็นแก้วพุ่นล่ะ
คำขึ้นแก้ว โอ้ อยู่โซนทางคำ
ข่อยว่าเท่ารู้
อยู่โซนทางคำเพื่อนแก้วเพิ่นนะครับเนาะในห้อยเพิ่นมีเบอร์โทรนะครับเนาะ มันก็มาไกลอยู่เนาะครับเนาะจะเสียดายครับผม ในห้อยเพิ่นมีงัวเขาโลนตัวหนึ่งครับผมแม่ลูกบ่ครับเพิ่นที่ไหนเนาะ
แม่ลูกแม่ลูก
ลูกตัวใดครับตัวนี้บ่
ลูก
ตัวแม่บ่ครับลูกเพิ่น
ลูกแม่ลูกแม่ นมอิ่มเลยนี้จะหาหรอก
ใช่ก่อนครับ
กินนมอิ่มเลยนี้หาหรอกแต่ต้อง
โอ้ ลูกตัวแม่พร้อมแล้วครับเนาะ
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกแรกบ่ครับเฮ้ยจังได
ลูกแรกลูกแรก
งัวแม่ลูกแรกราคาครับ
23,000
33,000
23,000
โอ้
เปิด
ให้ถือครับผม23,000นะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ราคา23,000
ขายแพ็คบ่ได้ขายแล้วแต่ขายถือก็ขายยากอยู่
ลูกคนไปใส่ทางไหนเนาะลูกคน
นี่แหละลูกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะตัวลูกคน นี่ครับแม่ลูกผมนี่เนาะครับเนาะ23,000โอ้แม่ลูกลูกแม่อีกต่างหาก คือที่ลูกแรกเนาะครับเนี่ย
ลูกแรกลูกแรก
ครับผม
ไม่ได้แขวคู่
เอามาคมเดียวนี่เนาะครับเนาะมื้อนี้
เดียวครับ
ครับผมอ๋อในห้อยมีเบอร์โทรบ่ครับฝากไว้นะ
093
093
754
754
2814
2814ครับยังถักมาโทรมาหาในห้อยคนนะครับเด้อ เขาบี้เขารุนธรรมชาติ อยากได้สเปคแนวนี้ก็ ถักมาโทรมาหาในห้อยคนเนาะครับเนาะ ความสูงแม่เพิ่นอยู่ที่135 136เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่จะลูกเพิ่น ราคาย่อมดีเย้าดี เอาแม่ลูกบ่ครับเนี่ย
แม่ลูกครับ
หลายเป็นแน่ครับแม่ลูก
อยาก32
อยาก32นะครับเนาะ
ลูกปู
แม่ลูกลูกผูครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ว่าซั่นในห้อยว่าแม่ลูกตัวแดงๆนั่นแม่ลูกหยังเนาะครับผูของแม่เนาะ
ลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่แดงๆนั่นหลายปานใดล่ะครับราคา
อยากหาไปสละต่อได้หลายอยู่
อยากได้55แล้วครับเนาะ
ครับ
ต่อได้หลายว่าซั่นในห้อยว่า
ต่อได้หลายลูกแรก
ลูกแดงดีเข้มดีนะครับเด้องัวลูกแรกเนาะครับเนาะ
ลูกแรกครับ
ลึงคอลึงทองหลายพอพันธุ์ตัวใดล่ะครับลึงคอ ช็อกโกแลตนะครับนะ ใบหลอดมีนะครับ
นี่
ครับผมใบหลอดมันไม่หายนะครับนะ
นี่พอ
ช็อกโกแลตว่าซั่นครับ แม่ลูกลูกแม่
ดี
แจกจ่ายลูกดีๆสีแดงๆเข้มๆเนาะครับเนาะ
บ่เคยออกมาจากเพียหรอก
ลูกแรกอีกต่างหาก เบิ่งเอาเลยครับ มันถ่ายรูปคนครับ ในห้อยเพิ่นเอามาสองคมนะครับเริ่มเลย คมแม่ลูกแดงๆนี่50,000กว่าครับ เดี๋ยวสิให้นายห้อยเพิ่นย้ำราคาให้เทื่อหนึ่งนะครับเนาะ
อยาก
ครับนายห้อยเพิ่นอยากนะครับเนาะ เอาย้ำราคาอีกเทื่อหนึ่งนะครับแม่ลูกลูกผู้นี่หลายปานใดก็ครับ
32
32 32,000อยากแล้วครับเนาะ
อยาก 32,000
ครับผม แม่ลูกลูกแม่แดงๆเข้มๆนี่50,000เท่าไรก็ครับ
55
อยากได้55แล้วครับเนาะ
คุยได้หลายอยู่ดอก
ครับ ต่อรองได้คือเขา
ครับ
ในร้านจะส่งกับไม่มีปัญหาคุยกันได้บ่ครับ
คุยกันได้หมด
ครับผมคุยได้เบิดสุอยางเนาะครับเนาะ
ได้หมดทุกอย่าง
เอาฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
รถเรียมี 062
062
164
164
6513
6513ทกสอนหางมองหางดอกรับประกันให้นะครับเนาะ
ครับเอาเลยประกันเลยประกันเลยหางดอกหางด่างประกันเลย
ครับผม มาตรฐานสากลนะครับผม แม่ลูกลูกแรกพร้อมนะครับเนาะ
ลูกแรก
ลูกแม่นี่ลูกแรกนะครับเนาะเป็นตาเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์อยู่ครับแจกจ่ายลูกดี
ลูกดีครับแล้ว
ลูกคนด้วยกินแล้วใช่นะครับทางเฉดสีลูกคนนะครับเนาะ พ่อแดงๆนั่นนี่ผู้ใดแก่มันซ้อนนะครับ มันหวานได้ไหมห้อย โอ้คือเงียบเหงาสกเศร้าเสียเนาะตลาดวันนี้ โอ้เพิ่นนี่ไหม เนาะ เบิ่งถึงว่าแม่ลูกมาเบิ่งว่าสาวซ้ำน้อยก่อนบัดครับ สาวซ้ำน้อยทั้งสามเพิ่นได้แล้วครับเนี่ย
พ่อมันสิ
ในห้อยเพิ่นมาสามตัวนะครับเนาะสาวซ้ำน้อยเบิดครับ
ครับผมสาวครับ
ครับสาวแดงๆนี่หลายปานใดครับ
ผมลองไว้ตัวละ30,000ครับผม
ตัวละ30,000เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ นี่นะครับเนาะ งัวสาว
ไกลส่งให้ครับผม
งัวสาวสำน้อยเนาะครับเนาะบ่ไก่ในห้อยเพิ่นส่งให้
ไกลส่งให้ครับ
บ่ไก่ในห้อยเพิ่นส่งให้ได้นะครับเนาะ ในเขตจังหวัดยโสเนาะครับเนาะ นี่ครับ มันเปิดไว้ตัวละ30,000ครับ แต่ว่าต่อรองได้คือเก่า
ครับต่อรองได้ครับ
โอ้แม่แดงๆนี่เงาหางใหญ่ดีครับผม สามสาวนะครับเนาะ ลดลันกันไปตัวน้อยก็หมูหลายปานใดล่ะครับ
ตัวน้อย15,000จ้า
15,000ลองไว้
ตัวน้อยนี่เพิ่นอยากได้15,000นะครับเนาะ สามสาวนะครับเนาะเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลแหละครับ เอาฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
จ้า08 0987087128จ้า
ครับผมอ๋อยังถักมาโทรมานะครับเนาะ อยากได้สาวซ้ำหน่อยไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็จังถักมาโทรมา
ขาดีครับผมรับประกันทุกห้องครับผม
หาในห้อยนักห้อยคน นี่นะครับแข้งขาคอเขาคนรับประกันให้นะครับเนาะ หางหมวกหางดอกคนในห้อยคนก็รับประกันให้คือเก่าครับผม นี่นะครับเนาะ
สีแดงๆเข้มๆต่อได้ต่อได้ครับต่อได้ทุกตัวสายเลี้ยงครับผม
นอหางใหญ่ดีครับผมแม่นี่ ต่อได้คือเก่าสันในห้อยเพิ่นว่าครับผมในห้อยเพิ่นนี่ ให้ขายกาแฟมาน้ำเนาะครับเนาะ
ต่อได้ต่อได้ลองไหมครับผม สายเลี้ยงวันนี้ตลาดแตกแล้ววันนี้
เอา สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัว
ราคาเริ่มขึ้นสูงๆหน่อยแล้วรีบๆซื้อกันครับผม
อยากได้งัวไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เอาสำหน่อยแนวนี้ได้การนะครับเด้อไปเฮ็ด แม่พันธุ์ได้ยาวไก่เลยเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับจีบเล็บ
ต่อรองได้ครับลองไว้ครับผม
จีบเล็บจีบเท่าเพิ่นงามดีนะครับเด้อ เพิ่นจะเลี้ยงอยู่ครับ จีบเล็บจีบเท่าเพิ่นบ่บกพร่องหม่องได้นะครับเนาะ
นี่แดงๆครับผมนี่
นี่ครับในห้อยเพิ่นก็ได้นางห้อยเพิ่น พ่อบ้านแม่บ้านเพิ่นมาน้ำกันเนาะครับเนาะ
แดงแป๊ดแดงแป๊ดแข้งขาใหญ่ๆลูกหลอด ลองไว้ตัวละเศร้าเก้า ต่อได้ รอดสามไม่อยู่รอดสามไม่อยู่ไม่ได้เยอะหรอกลดให้จังน้อยแดงๆนี่
มาเบิ่งบ่ามันไทยใหญ่เฮาบัดครับ หนังหนาๆย่นๆๆดีนะครับเนาะ กระดูกโครงสร้างใหญ่ครับง้อแม่นี่สาวซ้ำน้อยเนาะครับเนาะ
ราคา35แขววันได้อยู่
ราคา35ท่านนายห้อยเพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะ อยากได้35เอามาแม่เดียวบ่ครับบัดนี้
นั่นราคาเดียวกันเบิดเลยพุ่นตัวนึง
โอ้ สองสาวเอาสามสาว อ๋อครับผม ราคาเดียวกันเลยนะครับเด้อ แม่นี่
ไงโค้งสร้างไงนู่นนี่
ก็ดี มีดีกี่คนละอย่างนะครับเนาะแม่นี่ลำตัวยาวดีครับ แล้วแม่นี่หนังคอหนังท้องหลาย
แม่นี่เขาตะปีกวัวดิ
แม่นี่ผมได้จะได้ปีกว่าแขวกันยัง
แถววันโลน
ครับผม
แถวนมยังเบิด
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนี้นะตอนนี้นะครับเราถ่ายทำอยู่นี่มีสามสาวครับผม นี่ครับสามสาว ราคาเดียวกันเลยนะครับเนาะ
ต่อรองได้
เนี่ยครับแม่หนึ่งลำตัวกันยาวดี
ต่อรองได้เบิด
ออกสไตล์ประมาณไทยไงเขาต่อรองได้ว่าสั่นในห้อยว่า นี่นะครับสามสาวนี่นะครับเนาะ อ่างรางตัวหนึ่ง ลำตัวยาวๆสองตัวครับผมเอา
เบอร์098
นี่นะครับเบอร์ พ่อพง
0984410629พ่อพงทำผักน้ำ
อยากได้สาวซ้ำน้อยอยากได้งัวไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ยาวๆไก่ๆกับสาวซ้ำน้อยสามสาวนี่นะครับเนาะ แต่ละตัวนี่เขียวว่าท่านออกจากตัวเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ สอง
บาดมาเลย
สามตัวนี้นะครับเนาะ ทุกสอนหางมงหางดอกรับประกันทุกตัว
ประกันหมดตำนี้บ่มี
ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ มันรับประกันให้ทุกตัวครับผม
ตำนี้บ่มี
ครับผม อ่ะ ขึ้นมักอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหานี่นายห้อยคนครับผม โอ้ มาเบิ่งแม่ลูกลูกแดงๆเข้มๆนะครับเด้อ งัวออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขา แต่ว่าทรงลูกดีเป็นดีครับดีบ่ดีก็เบิ่งเอาเลยครับ ลูกแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเนาะตัวลูกเพิ่นลูกแม่จังหักแม่ลูกลูกแม่ครับเนี่ย
เงี้ยประมาณนะครับ2 เดือน
โอ้
สมแล้ว
แม่ก็ทับไปแล้ว
ครับ
ซื้อสองได้สี่ที่สัน
แม่นครับ
ซื้อสองได้สามได้สี่นะครับเนาะ คือว่าได้สี่มันถือว่า ทรงไทยเนาะครับเนาะ ซื้อสองได้สี่ก็หนึ่งได้ลูกน้อยอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะสองได้กินน้องมัน
แม่น
รวมแล้วเป็นสี่เนาะครับเนาะ ซื้อสองได้สี่ครับ ออกสไตล์บามัน ไทยกลางเขาไปหาไงแม่ลูกคมนี่ เนาะขึ้นว่าอยากได้ไปเลี้ยงก็ทักมาโทรมาหาในห้อยคนนะครับเนาะบ้านในห้อยอยู่ทางไหนครับ
อยู่ไทยเรือนนี่นะครับ
ไทยเจริญนี่เนาะครับเนาะ เอาเบอร์มานะครับ
064
064
134
134
7935
7935เอา ยังทักมาโทรมาอยากได้งัว แม่ลูกลูกแม่แดงแดงเข้มเข้มซื้อสองได้สี่ก็ทักมาโทรมาหาในห้อยคนนะครับเด้อ
ราคา43,000
ราคา43,000เนาะครับเนาะ ในห้อยคนเปิดไว้43,000ต่อรองได้คือเก่านะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้คือเก่าน่ะในห้อยว่าเอายังทักมาโทรมาขึ้นมาอยากได้ก็ได้ ลูกคนแดงแดงเข้มเข้ม แต่ที่แน่ๆก็ได้งัวสามตัวแล้วครับซื้อสองไป ได้กินน่องอีกต่างหากเนาะครับเนาะ มาเบิ่งงัวเขาบีเขารุนแม่นึง